ส้มโอ แล้วก็นี่ โอ้โห โอ้ my god นี่ อันนี้แก่แล้ว โอ้ นี่ไง เย้ แล้วก็นี่ไง นี่ แขนอีทแล้ว ว้าว ดูสิ เห็นไหม หน้าน้อยหน่านะคะนี่ โอ้ good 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 this Can put here. โอ้ โอ้ นี่ นี่ไง นี่อยู่ตรง เอาใส่ไว้ตรงนี้นะคะ นี่ มันเริ่มสุกแล้วนะคะ โอ้ มันมีอยู่ข้างบนนู่น มันจะ โอ้ย อุ้ย เหยียบอะไรไม่รู้ค่ะ เนี่ย แต่ข้างบนมันจะแก่แล้วนะ โอ้โห ลูกนู้น อันนี้โดนกระรอกกินไปแล้ว โอ้โห แล้วว่า นึกว่าอะไรนี่ เหยียบหนามนี่ค่ะ ต้นอะไรนะ ลืมไปแล้ว ลืมทุกอย่าง โอ้ย เดี๋ยวจะต้องไปเดิน โอ้ อื้อหือ มดแดง มีส้มโอเยอะแยะ นี่นะคะ แล้วก็ใส่ในกระเป๋าด้วย <laughs> ได้สีชมพู โอ้โห ยุง นี่แหละค่ะ ไม่อยากเข้าเพราะว่ายุงเยอะข้างในสวนนะคะ นี่ มีสวน แต่มันยุงเยอะมากค่ะ ช่วงนี้ฝนตก ต้องรีบออกไป เย้ อุ้ย <laughs> ตกมาแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ <laughs> นี่นะคะ นี่ สีชมพู <laughs> แต่จะมีตัวนี้เยอะ แต่กินได้นะคะ ข้างใน โอ้ ยุง โอ้โห โอ้โห ยุง โอ้โห ยุง นี่นะคะ นี่ นี่ เห็นไหมคะ กล้องไม่โฟกัสเลย นี่กล้องโฟกัสแล้วนะคะ อร่อย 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 อร่อยค่ะ อร่อย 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 เย้ อร่อยมาก นี่ <laughs> นี่ค่ะ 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 โอ้ย